<laughs> คุณมานั่งทำอะไรครับ
ชมบรรยากาศบ้านเอเฟม บ้านป่าไม้ ท่ามกลางทิวสน สวยมากครับ
บรรยากาศดี ตอนนี้น่าจะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศา
บ้านหลังนี้นอนได้สองคนนะครับ เออไม่ใช่ นอนได้สี่คน <laughs> มีอยู่แค่สองหลัง สวยมาก
จักรพลเขาจะรีวิวที่พักนะครับวันนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นบ้าน
อันนี้ขับรถมาเบียร์หมดไปสามขวดแล้วถึงกล้ารีวิวนะครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าเบียร์ไม่หมดไม่กล้ารีวิว
อันนี้บ้านปูนเปลือยนะครับ ตอนนี้เป็นบ้านปูนเปลือย จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามหลัง พักได้สองท่านเหมือนกันนะครับ
นี่ มีกี่หลังครับสามหลัง
สามหลังครับผม
แล้วข้างในนู่นเป็นอะไรครับ
ตรงนู้นก็จะเป็นอ่าลานแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร เรามานั่งกินเหล้าตรงนี้เนาะ
คุณจะพูดเรื่องแอลกอฮอล์ครับ แล้วนั่งเดี๋ยวนั่ง meeting meeting meeting
นี่มีโต๊ะ มี มีโต๊ะมานั่ง meeting กันได้ครับ
เออ
เราจะพูดออกไมค์ไม่ได้ครับ
โอเค
อ่าตอนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารของเรานะครับ มานั่งกินหมูกระทะกันได้ อ๋อโคสวนไปอยู่ตรงนี้
คืออะไร
ที่เราโทรสั่งอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแล้ว แล้วอาหารเช้าเราก็ต้องกินที่นี่
อาหารเช้าเราไม่ได้สั่งไม่ใช่หรอ
สั่ง
เอาสรุปสั่งเหรอ
สั่งหัวละร้อยไง
โซนรถบ้านอีกประมาณหกหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ของเรา
คุณรู้ได้ไงว่ารถบ้านหกหลังครับ
นี่ครับอ่านป้าย
ผม
<laughs> หลังที่หนึ่งถึงหลังที่หก
ผมคิดว่า
เอ่อผมทำทำไอ้นี่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงไปก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ของเรานะครับ เราก็จะมีโรงแรม
อืม
ฝั่งโรงแรมจะไปอยู่ทาง
อุ้ย ในในนู้นมีมีไอ้นี่มีมีทางเดินไปอีกพี่ โอ้ยนี่เป็นจุดชมวิวปะเนี่ย
อืม ตรงนี้เป็นบ้านอะไรเนี่ย เอเฟมเหมือนกันหรือเปล่า
คล้ายๆ A-frame ปะ
คู่รักมาเดทกัน
แค่ไปไหมครับคุณจักรพงศ์
ไม่แยกครับ อาจจะสั่นสะเทือนนิดหน่อย <laughs> รองรับได้
อ๋อโอเคโอเค
รองรับได้ ที่นี่ดอกสีสวยมาก สีแบบธรรมชาติมาก สีม่วง สีแดง โอ้โห สวย
เดี๋ยวพี่เอาส่งให้กลุ่มของพี่ อันนี้คืออะไรครับโอ้บรรยากาศ
นี่ก็จะเป็นลาน meeting เราก็จะมารอบกองไฟกันถ้าหนาวๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนรถบ้านของเรา ขอแอบดูนิดนึงนะครับ จะมีนอน โอ้โห
ดีไหม
นอนพอดีครับ ถ้าใครตัวยาวหน่อยก็จะลำบากนิดนึง <laughs> ขาชน
อ๋ออันนู้นก็เป็นเป็นป่า อันนี้เป็นเป็นเป็นหุบลงไป
เป็นถูกลงไปใช่
อันนู้นเป็นอะไรอ่ะ
ตรงนู้นก็จะเป็นโซนโซนโซนตึกบ้านหลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่ปะ
และบ้านแคมปิ้ง อาหารที่นี่นะครับ ส่วนมากเขาก็จะไม่ให้มานั่งทำเราก็จะสั่งเข้ามากินได้
อืม
แต่ถ้าเป็นหมูกระทะเขาให้กินที่โรงครัวนะครับ ส่วนเครื่องดื่มก็ตามสบายเต็มที่
อ่ะ
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงโซนรถบ้านนะครับหกหลัง จะเห็นแต่ละหลังเนี่ยก็จะเป็น private ส่วนตัวนะครับ แยกมาเป็น privacy
ก็ห่างกันอยู่เนาะแต่ละ
ห่างกันอยู่ครับ รับรองกลางคืนไม่ได้ยินเสียงอะไร
เสียง
เสียงกลครับเสียงกลเสียงกล
เสียงกลัวเสียงกลัว
มีรอบกองไฟนะ แต่ว่าอาจจะไม่มีให้จุดกันนะครับ ทำอาหารไม่ได้นะข้างในนี้